ครับสวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดหมอหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลมาให้ชมกันนะครับ ความยาวเล่มนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 11 นิ้ว เฉพาะใบก็ 6 นิ้วนะครับ เป็นมีดที่สวยงามมาก ๆ อีกเล่มหนึ่งของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลเท่าที่เคยเจอมาเลยนะครับ กันแล้วก็แหม่รัดฝักเนี่ยเป็นอลูมิเนียมค่ะปินโตผสมกับแร่เงินนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้สวยงาม ใบเขาเนี่ยก็เป็น เหล็กขาวนะครับ เหล็กขาวสวยมากเลย มี อักขระยันต์นะครับ แล้วก็มีเสมาเปลวเพลิง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลเนี่ยสลักไว้ให้นะครับ ตะกรุดเนี่ยจริงๆมี 3 ดอก แต่ว่า จะเห็นชัดๆ2ดอกนะครับ อีกดอกหนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างจางหน่อยนะครับ แต่ก็ยังคงความงดงามอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบสนใจอยากได้รูปภาพ เพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ก็มีไว้ให้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ กันแห้งแก่งสนิทดีไม่โยกไม่ขอนครับ สวัสดีครับ โทรมานะครับ